วันนี้เราก็มาฟังกันต่อในเรื่องของตำนานพญานาคกับความเชื่อทางพระพุทธศาสนา เรื่องของพญานาคนั้นก็ถือว่าเป็นราชาแห่งงู จัดว่าเป็นสัตว์เดรัจฉานด้วยเหมือนกัน เพราะพญานาคนั้นมีลำตัวไปทางขวาง และพญานาคไม่สามารถที่จะบรรลุธรรมในพระพุทธศาสนาได้ แต่ก็ถือว่าจัดอยู่ในฝ่ายสุคติภูมิ พญานาคที่เรากล่าวอยู่นี้นั้นอยู่ในสวรรค์ชั้นจาตุมหาราชิกาด้วย ซึ่งหลายๆท่านอาจจะมีข้อสงสัยว่า ทำไมพญานาคสามารถมีอยู่ในเมืองสวรรค์ เมืองสวรรค์น่าจะเป็นของบุคคลที่ทำบุญทำกุศลไว้อย่างมากมายแล้วไปเกิดในเมืองสวรรค์ ซึ่งในความเชื่อทางพระพุทธศาสนานั้นในคำสอนก็มีปรากฏอยู่แล้ว โดยเฉพาะอย่างยิ่ง คนที่ไปเกิดในสวรรค์ชั้นจาตุมหาราชิกานั้นก็คือบุคคลที่สร้างบุญสร้างกุศล แต่ว่าสร้างบุญสร้างกุศลแล้วด้วยทิฏฐิด้วยมานะของตัวเอง จึงไปบังเกิดเป็นเทวดาในสวรรค์ชั้นจาตุมหาราชิกา แต่ก็เป็นพญานาคในชั้นนี้เหมือนกัน โดยพญานาคในชั้นจาตุมหาราชิกานี้ สามารถแบ่งออกเป็น4ตระกูลใหญ่ๆด้วยกันดังต่อไปนี้ 1. ตระกูลวิรูปักษ์พญานาคตระกูลสีทอง 2. ตระกูลเอราปัตพญานาคตระกูลสีเขียว 3. ตระกูลฉัพพยาปุตตะ พญานาคตระกูลสีรุ้ง 4. ตระกูลกันหาโคตมะพญานาคตระกูลสีดำ พญานาคสามารถเกิดได้ทั้งสี่แบบด้วยกันคือแบบที่หนึ่งแบบโอปปาติกะ เกิดแล้วโตทันที 2. แบบสังเสทชะ เกิดจากเหงื่อใครสิ่งหมักหมม 3. แบบชลาพุชะ เกิดจากคัน 4. แบบอันทชะเกิดจากฟองไข่ พญานาคชั้นสูงเกิดแบบโอปปาติกะ เป็นชนชั้นปกครองที่อยู่ของพญานาคมีตั้งแต่แม่น้ำหนองคลองบึงต่างๆในอากาศไปจนถึงบนสวรรค์ชั้นจาตุมมหาราชิกา เหล่าพญานาคที่ได้กล่าวมาข้างต้นนั้นล้วนอยู่ภายใต้การปกครองของท้าววิรูปักษ์ ผู้ปกครองสวรรค์ชั้นจาตุมหาราชิกาด้านทิศตะวันตก สาเหตุที่ทำให้ไปบังเกิดเป็นพญานาค ในชั้นจาตุมหาราชิกานี้ เพราะในอดีตชาติที่เป็นมนุษย์เคยให้ทานโดยเจือปนด้วยทิฏฐิด้วยมานะด้วยความถือตัวของตนเอง เมื่อตายไปแล้วก็ไปบังเกิดในสวรรค์ชั้นจาตุมหาราชิกา เราอาจจะเห็นตัวอย่างในทางพระพุทธศาสนาอยู่หนึ่งตัวอย่างก็คือ พระเจ้าพิมพิสารแห่งกรุงราชคฤห์ ซึ่งเป็นพระราชบิดาของพระเจ้าอาชาติศัตรู ได้ทรงปฏิบัติธรรมจนสำเร็จเป็นพระอริยบุคคลชั้นโสดาบัน เมื่อสวรรคตไปแล้วก็ไปบังเกิดในสวรรค์ชั้นจาตุมหาราชิกาภูมิ โดยเป็นสหายของท้าวเวสสุวรรณมหาราช โดยมีชื่อว่าชนวสภยักษ์